มินมินมาทำอะไรกันครับ มากินอะไร มากินอะไร นมปัง มากินอะไร นมหมี
แล้ว
นมหมีอยู่ในไหนนะ อยู่ในมอขอ อยู่ในมอขอ อร่อยไหมไหนโมโม่กินโชว์เลย โอ้โห อร่อยไหมครับ ไหนอร่อยเยี่ยมยังไงไหนบอกสิ เยี่ยม
หน้าฟินด้วยดิ
ทำหน้าฟินด้วย
ยอมทำแนวหินด้วย
เออเยี่ยมทำหน้าฟินด้วยนมอร่อยนะให้ชวนมากินกันใช่ป่ะ ฮะ ชวนมากินกัน
ทำไมเขารู้ว่าวอได้ด้วย
นะนมหมี
รู้หรือเปล่า
นมหมีนมหมีมากินกันเนาะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนขอนแก่นปะ
ขอแก่
อยู่ขอนแก่นอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นใช่ไหมเอออร่อยเนาะมากินกันเนาะ เด็กๆก็กินได้ใช่ปะ
Channel อ่ะ Channel YouTube
อ่า
ไม่ทำเลยค่ะแม่
วันนี้เรามากินนมหมีกันค่ะ
ไม่เคยกิน
อ้าวไปซะแล้ว
นะ อืม
กินนมหมีอร่อยอร่อย อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย
โอ้
อ้าว ไปโดนอะไรอ่ะ
ขอทำมากค่ะนี่ไง
ฮะ ยิงใกล้นี้
บอกว่า
อืมอืม กดถ่ายยังไม่ต้องกดหยุดกดถ่ายกดแล้วกดแล้วอ่ะถ่ายโมโม่เลย
ถ่ายยังไง
เนี่ยมันถ่ายอยู่มันถ่ายแล้ว เออมินก็ถือได้เลยถือส่งได้ทุกอย่างเลย โม่ทำอะไร ไหนโม่ทำท่าหมีสิไหนทำเหมือนหมีสิหมีทำท่าไงทำอย่างนี้ อย่างนี้
เหรอ
เออ เออทำท่าหมีดิ
ตาด้วย
มีตาด้วยมีอะไรอีก มีจมูกมีปากเขาเขียนว่าอะไรอ่ะอ่านสิ
ตัวเบา
ไหนโม่มากินร้านอะไรมากินอะไร
หนักเท่าไหร่ครับ
มากินนมหมีป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ฮะ
อ่าเดี๋ยวจะทิ้งตัวเดี๋ยวจะหล่น อ่ะช่วยปลดของน้อง